ครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาเล่น Roblox กันนะจ๊ะ แต่อาจจะเล่นไม่เก่งนะ เล่นเอาแต่หนีเอาตัวรอดจากไอ้หมา หมาไอ้หมาหน้าใหญ่ ก็เดินไปก่อนเด้ออาย อะไรอีกเนี่ย อุ้ย อย่างวะ <laughs> อย่างอะ โอ้ย มีหลายเส้นทางเลยอะ และไอ้ดำๆนั่นคืออะไรนี่ หรือว่า เออ อ๋อ มันไอ้นี่ไม่ได้ รู้แหละ เก็บมาก่อน โอ้โห มือไปโดนอีกแล้วปะโถ หวังว่าจะไม่มีตัวอะไรมานะ ไอ้ยายไอ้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 ไอ้ไอ้ ตัวเบลอเลย ไอ้นี่ประตูอะไร ไว้ เข้าบ่ได้ ถ้ามีแค่อัวคนเดียวเลยเนี่ย ที่มาเล่นเนี่ย โอ้ย ไม่ได้เฮ้ อ๋อ ไอ้สีดำๆมันคือ ไอ้นี่ไม่ได้ อู้ เข้าไม่ได้ มันมีทางลัดด้วย โอ้ สั่ง อุ้ย สี่สิ ง่ายๆ อืม ว้าว ง่ายๆกัน <laughs> โอ้ ตายตายตาย อ๋อ ได้รางวัลนี้อย่างนี้เองอ่ะ อ๋อ มีอีกนะ โอ้ ปลดล็อกหลายอย่างเลย ไอ้นี่ อันนี้ โอ้ โอ้โห ปลดล็อกหลายอย่างเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไร เสียงอะไร เสียงอะไรนี้ เอาไม่ได้ เอาไปดูนี่ครับมือเออไอ้มันดักอะ ตะเถนเอ้ย ไปดิ คิว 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 ไป คิว คิว ไป ไอ้แมวบ้า ไป เฮ้ย ไป ไป ไปสิ คาทางอยู่ทำไมเล่า ถ้างั้นก็ เออ อย่างเงี้ย มันไม่มาสักทีอะ มันตามล่าเรา ว้าย กึกกึกกึก ยายอย่างงี้ ไปทางไหนดีอะ ทางไหนดีวะ โอ้โอ มีของให้เก็บเก็บด้วย ฮ่า ไอตัวนี้ และนี่ไปไหนเอ่ย โอ้ มีของให้เก็บอีกแล้ว โอ้ เยอะแยะเลย อืม ของเก็บเยอะจริงๆเลย ไอ้ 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 จะโผล่มาทำไมอ่ะ ไม่ โอ้ย ตายแน่เรา โชคดีที่ไม่มาทางเนี้ย ไปยัง ไปยัง ไปแล้ว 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 โอเค ไปแล้ว โอ้ย ชวับ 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 ว้าย โดนซะเลย อุตส่าห์จุกนะเนี่ย อาย ยัง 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 ยังจะมาอีกปะโถเอ้ย เอ่อ ให้กระโดดชี้นะ ให้กระโดด อุ้ย เฮ้ย อุ้ย ตาย เจอหมา ห่วย หนีเสือป่าจระเข้เฮ้ เอาใหม่ เล่นใหม่ <coughs> เล่นใหม่ เฮ้ยเพื่อน ช่วยคอยแน่ดิ ไม่ใช่คอยอยู่ผู้เดียวเด้ เออ ไปด้วย ไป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 ด้วยไปด้วยไปด้วย ไปไหนอ่ะ เพื่อนจ๋า โอ้ไปแล้วอ่ะ นำดิ่งเลยอ่ะ เจ๊ โอ้ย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 ชน โอ้โห อืมสวัสดี หาตายอย่างนั้นเหรอ คือเกมนี้ก็เล่นไม่ค่อยเป็นนะ แต่เอาจริงๆคืออ่ามันมีทั้งหลอกแล้วก็ของจริงด้วย ยังไงต่อดี อืม พอแล้วละกัน เก็บว่าได้ เอาติดปลั๊กอีกปะโท <laughs> ให้เพื่อนช่วยหน่อยสิ โอ้ย ไม่น่าไปอยู่ตรงนู้นเลยเฮ้ อ่า ออกมาได้แล้ว อ้าว เพื่อนหายไปไหนนี่ ลองเข้าไปตรงนี้สิ อ้าย โอ้โห อุ้ย ตาย เงึดหลาย ตายแล้วตายแล้วอีเจ อีกว่าสั้น โอ้ มีหลายทางเลยแฮะ <coughs> อืม ตัวเดิมอีกแล้วอ้ายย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 าย ยังไม่ไปไหนเลยเฮ้ย โอ้เอ้ย เออปิด ปิดไปเลย <laughs> ปิดไปเลย เออ ไม่ต้อง ไม่ต้องเข้าแล้ว ส่วนไอ้นี้ก็เปิดไม่ได้ ปิดไปแล้วเพื่อน <laughs> เข้าไม่ได้ <laughs> อัวปิดเอง อืม เปิดละ โธ่ มือไปโดนทุกที โอ้ย มาทำไมเนี่ย อ๋อ เออ สีฟ้า โอ้ เฮ้ย ดีอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ตรงนั้นอยู่ด้วยอ่ะ แต่เอ๊ะ หยุด ที่จะ จะหยุดอะไรอ่ะ เดี๋ยวไปก่อน เดี๋ยวมันจะมีอะไรตามมาอีกอ่ะ อู้ ของ ของเก็บก่อน ว้าว มิกกี้เมาส์ อืม โอ้ย มือชอบไปโดนเถอะ มีคานด้วยล่ะ อืม ก็ผ่านอีก ไอ้ โชคดีที่ไม่ตกนะนะ เออ ยังไงดีอะ ยังไงอะ ว้าย เออ เออ มีจุด checkpoint เฮ้ย ดีอะ ดีนะที่ไม่เริ่มต้นใหม่นะ ไม่เอาดีกว่า ข้ามยากชะมัดเลย <laughs> ไปตรงนู้นดีกว่า โอ้โอ นี้ไปมาแล้ว ฉันลองไปตรงนี้ ตรงนี้ก็ไปมาแล้ว เออ ไปตรงนี้อ่ะ เอ๊ะ ทก ก็แบบ ก็อันนั้นน่ะแนะ <coughs> ก็เมื่อกี้นั่นแหละ สามารถคานมาได้ เฮ้ย อุ้ย อุ้ย มีอาวุธด้วยล่ะ เฮ้ย เฮ้ย เจ๋งว่ะ โอ้โห แหวบ อันนี้คือ backroom จริงๆนะเนี่ย ว่าแต่จะไปยังไง เจอไอ้เป็ดน้อย ทุกทีเลยนะ ทุกที่เลย เอ่อ ว้าวว้าวว้าย โอ้ย เงือดไหล ตกตกตก คอยขยับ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  นั่นแน่ เอ่อ กระโดดได้ไหม ได้เลย ของแบบนี้ต้องใช้เวลา เฮ้ยเฮ้ยอย่า อย่าสายสิ โอเค โอ้หมิ่นเหม อืม อ้ายโธ่ตลกกระโดดด้วยดิ <laughs> เวรกรรม ตายแล้วตายแล้ว ไม่มีคนดูเลยสักคนเดียว โอ้เฮ้ย แบบนี้จะผ่านไหมเนี่ย เอ่อ that no วิ่งศูนย์จะมาเร็วๆนี้นี่ เออ ฝั่งนี้ยังไม่มาเลยนี่นะอ๋อนี่รถไฟเหรอนี่โอ้ยเฮ้ยอ่าหมึก <coughs> แล้วยังไงต่ออ่ะรถไฟจะกลับที่เดิม เอ๊ยยังไง กลับบ่ได้เหรอ อ่า สีแดงคือตาย โอ้ วาร์ปมานี่ได้เลย อะไรอ่ะ เออโทโทเหรอ อุ๊บอีเจ๋งเป้งเลย มีของให้เก็บเพียบเลย อ้ายอ้ายเจอมาก็ไอ้นี่เลย เฮ้ย ว่าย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 โหดมาหันเลยอะ เดี๋ยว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  อย่ามานะ มันติด แต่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 จะจะบอกอยู่แล้วว่าติดบั๊ก แต่จะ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 ไปจากกู ไปบ่ได้แล้วปะโท โอ้ยเงือดไหน จะจอมล้ำจอมผานไปทางไหนเนี่ยเนอะ โอ้เดี๋ยวค่อยไปได้ไหมอ่ะ โอ้ย อีแมงมุมบ้า ไม่ ไม่น่าลงมาเลยเฮ้ย เอาไงเนี่ยไอ้ ดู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 มันทำสิ โอ้ยตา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 ย โอ้ยเว้ยเยอะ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  อย่าสิโว้ย แน่ มาทุกที่เลยอะ โอ้ยเกือบไปเด็ นี่ไปที่อื่นได้ไหมอะ โอ้ยไปที่อื่นเด้ ไปที่อื่นไปคิว ฮ่า เร็ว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  โอ้โห ขิวเฉียดเลย แล้วยังไงต่อ อ๋อ ว่ายน้ำลงไป swim up อืม อ่า swim away ด้วย สวัสดีไอ้ โอ้ my god อีแมงมุมบ้าไอ้โดนซะแล้วเดือ ไม่มีทางไปเลยทางตันเด้ เออ ขออภัย <coughs> ที่ไม่ได้ทักทายนะครับ เพราะเพราะว่า ไอ้ โดนไอ้แมงมุมล่านี่อยู่ โอ้ย คุณผู้ชมครับ ดูไอ้ประหลอดทางด้านขวา ของ โอ้ย ของจอสิครับ โอ้ย มันจะตายแล้วเนี่ย เอ้ย เฮงสวยเอ้ย เออ โอ้ย เนี่ย ไปมาแล้วนี่หว่า อีกที่หนึ่งดิ น่าจะอันนี้ โอ้ย อีแมงมุมเอ๋ย ท่อระบายน้ำเนี่ย โอ้ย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  เฮ้ย ชักท้อใจจริงเชียว เอา เอาเข้าไป เอาเข้าไป สีเหลืองแล้วอ่ะ ต้องมีอะไรอีกอ่ะ ต้องมีอะไรอีก อืม นี่มาตั้งครึ่งชั่วโมงแล้วนะเนี่ย ไม่เห็นมีอะไร โอ้ย ไอ้เจ้า โอ้ย เออ ให้มันตายไปเถอะ ให้มันตายไปเลย แหม่ จริงๆเลย เอา เอา เอาเข้าไป มีโอ้ยอยู่คนเดียวนี่แหละ โอ้โห เจริญแหละ โอ้ย เหนื่อยจริงเจียว สวัสดีครับ เม้น เม้นจากโทรศัพท์ Android โปรเน็ต เก้าบาท หน้าจอแตก ครึ่ง มิดครับ อะไรอ่ะ ใครหน้าจอแตกอ่ะ ฮะ ใครหน้าจอแตกจ๊ะ ไอ้เครื่องที่ไลฟ์ไม่แตกนะ เพราะว่า เพิ่ง น้าเอามาให้ใหม่อ่ะ จะไปแตกอะไรอ่ะ อัปเดตใหม่ ฮะ มาถึงไกลเลย มาไกลถึงขนาดนี้ โอ้ย มีเสือปลาจระเข้จริงๆเลย โอ้ย จะเดิน เกย ให้ตายเถอะ จะเดินไปทางนู้นแต่ว่าเจอ ไอ้เจ้านี่ โอ้ ไอ้นี่ไม่ได้เฮ้ย ว้าย โอ้ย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 ไอ้หมานี่ ไม่มีเพื่อนมาเลยเหรอ หายไปไหนกันหมดเนี้ย <coughs> โอ้ เกมนี้ไม่มีใครมาเล่นเลยเหรอเนี่ย มีเราที่เล่นอยู่คนเดียว อีตายเถอะ โอ้ อู้ ว้าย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 อีกแล้ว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  โอ้ย สีเหลืองเลยเฮ้ย พอดีกว่าเจ้าค่ะ ขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามานะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวจะไลฟ์อีกเกมหนึ่งนะ